สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกมที่ตื่นเต้นที่สุด ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูโร 2024 ระหว่างโปรตุเกสและสโลวีเนียที่ต้องตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษ ไปดู 5 ประเด็นสำคัญในเกมนี้กันครับ ประเด็นแรกฝอยทองบุกยับแต่จบไม่ได้ ตลอดทั้งเกมโปรตุเกสมีโอกาสยิงมากกว่า 13 ครั้งแต่เข้ากรอบแค่ 2 ครั้งทำให้เกมนี้ไม่สามารถทำประตูได้ ประเด็นที่ 2 แนวรับสโลวีเนียสุดแข็ง เกมรับของสโลวีเนีย โดยเฉพาะยานโอบลักและคู่เซนเตอร์แบ็กวานยาเดอกูซิส และยากาบิโจนทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ประเด็นที่ 3 เชิ้ตดำปล่อยเกม ผู้ตัดสินดานิเอเล่ออซาโตทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมทำให้เกมลื่นไหล และตัดสินอย่างเป็นกลาง ประเด็นที่ 4 โรนัลโดยิงฟรีคิกไม่มีประโยชน์ คอนโทรล 7 ยังหาประตูแรกในยูโร 2024 ไม่เจอและการยิงฟรีคิกของเขายังไม่สามารถทำอะไรยานโอบลักได้เลย ประเด็นสุดท้ายคอสตาฮีโร่ช่วงดวลจุดโทษ DiogoCosta เซฟลูกยิงของสโลวีเนียได้ถึง 3 ลูกติดช่วยให้โปรตุเกสชนะในการดวลจุดโทษ 3-0 จบเกมนี้ DiogoCosta กลายเป็นฮีโร่ที่ช่วยให้โปรตุเกสเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและบทวิเคราะห์ดีๆจากเรา ขอบคุณที่รับชมครับค่ะ